พี่น้อง
มันสำปะหลังพร้อม
อันพี่น้องเอ้ย ผมสิไปอันวัดถ้ำสุมณฑาของหลวงปู่เหรียญ สมัยยังน้อยละอ้ายกันละลึงกันกับหลวงปู่เหรียญอยู่สกล แล้วก็อ้ายนำเที่ยวมาเฮ็ดวัดถ้ำสุมณฑา นายสุริยัน ตรงสิริ ผมมาบ่เคยมาเลยจนเกษียณ มื้อนี้ผมจะไปถ้ำสุมณฑา แต่หลวงปู่เสียแล้วล่ะ พัดอันยายหยัง ยายจวงบ่
ยายคอน
ยายคอน อันนี้นะบ้านคำจวง เพิ่นมีปั๊มน้ำมันนะ มีลานมัน ธุรกิจประมาณ 800,000 ล้านนี่ล่ะ <laughs> แล้วเพิ่นก็เลยต้อนรับขับสู่ดี เพิ่นละบอกว่าเลขาหลวงปู่เหรียญเสียเมื่อคืนนี้เนาะ ผู้ใดมาบ้านนั้น บ้านหยังครับ
คำจวง
บ้านคำจวง อย่าลืมมาแวะเด้อ ซื้อของรับประกัน ถ้าแม่นมาตอนเที่ยงสิได้กินข้าวเที่ยงนำพร้อม <laughs> ไปเด้อยายเด้อ
จ้า ซื้อเห็ดไปแกงแล้วเขาจะกินละโงกบ้านผาสุก
โอ้ย บ่ถนัดเลย
ซื้อเอาจ้ะ
บ่ถนัดแกง
บอกเนาะ
ถนัดกิน เขาว่ายกมา วันนี้เป็นวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 นะครับ ผมมาที่วัดถ้ำสุมณฑา วัดถ้ำสุมณฑาเป็นวัดที่หลวงปู่เหรียญชัย ซึ่งพี่ชายผมนะครับ สมัยยังไม่เสียชีวิต พี่ยันนะ สุริยัน ตรงสิริเนี่ย ได้มาวิสาสะปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้ร่วมสร้างวัดนี้กับท่านตั้งแต่เริ่ม โอ้ย มัน 2527 นะครับ พี่ชายผมก็ได้ให้ความเคารพหลวงปู่แล้ว เขาชวนผมมานะ แต่ผมไม่เคยมาเลย ผมก็เลยอยากจะมาดู แล้วก็อธิษฐานไว้ว่า ขอได้มากราบ แล้วก็มาปฏิบัติธรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่วัดหลวงปู่ ก็เป็นสิริมงคลของชีวิตนะครับ ต้องเป็นทางขึ้นเขานะ ถนนพระเหรียญชัยนะครับ แล้วก็มีป้ายบอกว่าวัดถ้ำสุมณฑาหลวงพ่อเหรียญชัยมหาปัญโญ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกียร์ก่อนนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูว่าจะหนทางขึ้นจะเป็นยังไง ผมจะขับช้าๆ ยินดีต้อนรับวัดถ้ำสุมณฑานะครับ นี่มันอยู่ในป่า ผมทายได้เลยว่ามีคนมาหาของป่า มาหาเห็ดเผาะ มาหาเห็ดต่างๆ มากมาย ถนนสวยมากครับ โอ้บารมีหลวงปู่ ยิ่งใหญ่แผ่ไพศาล ท่านปฏิบัติธรรมกรรมฐานตั้งแต่ ท่านเกี่ยวเนื่องกับผมอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือ ที่วัดบ้านพานน่ะ จะมี วัดใหญ่ๆที่มีประตูผมจำชื่อวัดไม่ได้ ผมก็ได้ยินชื่อหลวงปู่เหรียญชัยตั้งแต่ สอบถามพระกรรมฐานรูปหนึ่งท่านติดปัญหาหลวงปู่เหรียญชัยได้เป็นผู้แนะนำและแก้ปัญหาในการปฏิบัติให้ท่านนะครับ วัดบ้านพานที่ติดถนนชื่อวัดอะไรเนาะวัดแดนโมกไหม วัดแดนโมกสุขาวดี นี่ครับคือภูเขาที่จะขึ้น ถ้ำสุมณฑา ถ้ำสุมณฑามีเรื่องราวยังไงเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง อ่ะผมขออนุญาตขับรถก่อนนะ เพราะว่าหนทางจะต้องขึ้นไกล นี่คือพระศิวลี ที่มี บารมีศักดิ์สิทธิ์มากใครได้เห็นคลิปนี้ชมคลิปนี้แชร์ต่อขอให้บุญจงเป็นของท่าน ร่ำรวยไม่รู้จักจบสิ้นสาธุ ถึงแล้วนะครับหน้าผาที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก นี่คือหน้าผาวัดถ้ำสุมณฑา นี่ครับผมให้ดูภาพไกลก่อนนะ หน้าผานี่สูงชันมากประมาณ ได้นะนี่สัก 20-30 เมตรนะเนี่ย แล้วก็โน่นเป็นที่ทางขึ้นน่าจะเป็น มีรถจอดอยู่ เดี๋ยวเราไปดูจะได้กราบ พระแล้วโอ้ดีใจมาครั้งแรกนะเนี่ย ผมมาอยู่ที่วัดถ้ำสุมณฑา มีหน้าผาใหญ่โตอลังการมาก แล้วก็มีพญานาคสีดำ แล้วก็พญานาคสีเขียว ที่ใครก็มาเห็นต้องถ่ายรูป แล้วที่เห็น บันไดทางขึ้นน่ะ สูงชันนะน่ะ เนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นหรอกวันนี้ แค่บริเวณ ศาลาที่พักและบริเวณวัดก็ สวยงามแล้ว ผมมาอยู่ที่วัดถ้ำสุมณฑา แล้วดูศาลา อยู่ใต้เพิงถ้ำ ยิ่งใหญ่อลังการตะการตามาก วิจิตรเหมือนดังเมืองสวรรค์ เดี๋ยวไปดูกราบพระข้างในก่อน นี่คือ บริเวณ วัดถ้ำสุมณฑามีปั้นพญานาค ปั้นหงส์
ที่ว่าเมษาเพิ่นเสียนะ เพิ่นเตรียมงานจัดงาน
ผมยืนอยู่ที่ทางเข้าถ้ำสุมณฑา ที่หลวงปู่เหรียญชัยท่านได้มีบารมีเมตตาสร้างไว้นะครับ ตอนนี้พระกำลังเตรียมงานเพราะได้ยินว่าเลขาหลวงปู่เหรียญชัยมรณภาพเมื่อวานนี้ เดี๋ยวเราจะไปกราบพระแล้วก็ถ่ายรูปนิดหน่อยก็จะกลับทำบุญกับท่าน เพราะว่าไม่อยาก รบกวนเวลาการจัดสถานที่ วัดถ้ำสุมณฑาครับ หลวงปู่ เลขาได้ กำลังจัดเตรียมงานนะครับ นี่คือบริเวณวัดถ้ำสุมณฑาภาวนา เป็นสถานที่นะครับ สิ่งแวดล้อมสวยงามมาก มีพญานาคองค์ดำด้วย ที่วัดถ้ำสุมณฑานี้นะครับ เป็นบริเวณ หน้าผาหินที่ ตัดลงมาเลยนะครับ แล้วก็หลวงปู่ ท่านก็มาสร้างบริเวณวัดใต้เพิงหินนี่แหละครับ แล้วก็มีตำนานต่างๆนะ แต่หนึ่งในนั้นคือ ถ้ำนี้ชื่อว่า วัดถ้ำสุมณฑาเพราะว่านางสุมณฑานี่แหละ ซึ่งเป็น ตำนานของถ้ำ มีรูปปั้นของนางสุมณฑา เกี่ยวเนื่องกับพญายักษ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ชมรายละเอียดกัน เดี๋ยว ผมไป ใต้อยู่เพิงผา เดี๋ยวจะกลับมา ไหว้ พระนางสุมณฑาอีกทีนะ จากเพิงถ้ำที่มีมณฑปของนางสุมณฑาก็เป็นผาหินเหมือนเดิม แล้วบริเวณใต้ผาหินเนี่ยแหละครับ ที่เป็น เพิงผาที่มีพระพุทธรูป หลายปางนะ มีปางนาคปกวันเกิดผม อันนี้ก็เป็น ไอ ปางปรินิพพาน นี่คือบริเวณ เพิงถ้ำที่เป็นถ้ำธรรมชาตินะครับเป็นเพิงธรรมชาติ มีพระปางนาคปกที่ผม ว่าไปแล้วเบื้องต้นแล้วก็นี่เป็น พระปางไสยาสน์ แล้วอันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปหลายปางนะ ปางที่เห็นนี่คือปางห้ามญาติหรือบางทีก็เรียกว่าปางชนะมารปางห้ามญาติอันนี้เป็นพระพุทธรูปของทรงจีนปางสมาธิ อันนี้ผมจำชื่อปางไม่ได้ อันนี้ก็ปางสมาธิ อันนี้ก็เป็นปาง ห้ามญาติ อันนี้ก็เป็นปางสมาธิทรงจักรพรรดินะครับแล้วนี่ก็เป็นเหมือนพระบางแต่เป็นปางทรงจักรพรรดิ สวยงามแล้วมีหลวงปู่ หลวงปู่กัจจายนะทรงจีนนะ อันนี้ก็เป็น พระ ทรงญี่ปุ่นนะสไตล์ญี่ปุ่น แล้วบริเวณเพิงถ้ำเนี่ยยาวไปถึงโน้น นี่ครับ มาเดินจงกรมใต้เพิงถ้ำนอนที่นี่ไม่ รับรองว่าไม่เปียกฝน เดี๋ยวผมจะให้ดูพระพุทธรูป ที่เป็น ทรงจักรพรรดิมีหลายทรงหลายปางนะครับ นี่ครับสวยงามแล้วก็ ดูเข้มขลังมาก จะหาที่ไหน ได้แบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่า จะมีพลัง น่าจะเป็นพระพุทธรูปเกิดจากการปั้นมือนะ ปั้นมือ ดูแล้วรู้สึกว่าขึมขลังศักดิ์สิทธิ์มากน่านั่งภาวนาเหลือเกิน นี่เป็นบริเวณเพิงถ้ำ สุมณฑานะ เป็นเพิงหินใหญ่สูงท่วมหัวนะครับต้นไม้คุม เป็นเพิงใหญ่มาก แล้วก็มีพระพุทธรูป ปางต่างๆแล้วฝั่งโน้นนะ จะมีสิ่งปลูกสร้างท่านกำลังสร้าง วิหารอยู่เดี๋ยวผมพาไปดู บริเวณที่มีรูปปั้นของพระนางสุมณฑานะ อันนี้เป็นรูปของ บูชาเจ้าแม่สุมณฑานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสุมณฑานังเทวานังปูเชมิ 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 สาธุ สาธุ คารวะเจ้าแม่สุมณฑาเด้อ ลูกหลานมาคารวะเด้อ สาธุ สาธุ ถ้ำสุมณฑามีความงดงาม ตอนเที่ยงผมก็ต้องได้กลับ เพราะว่ามีงานเลขาหลวงปู่เหรียญชัยมรณภาพ เขากำลังเอาศพมา ก็เลยต้องรีบกลับ นี่คือสวยงามมาก